สวัสดีครับ ตัวหยอดเหรียญติดขัดครับ เกิดจากมีหยักไย่ข้างในนะครับ หรือเปียกน้ำเหรียญมีการเปียกน้ำนะครับ ส่วนที่เห็นมันสั่นนั่นนะครับ มันเป็นเหล็กชะลอเหรียญครับเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องถอดนะครับ
เดี๋ยวแล้ว
เมื่อหยอดลงไปเหรียญมันก็จะติดนะครับ
ชาร์จมีไหม ชาร์จมีไหม
เราจะต้องคลายออกมาก่อนนะน็อตมีทั้งหมด4ตัวนะครับ
มันโล
น็อตมีทั้งหมด4ตัวเราคลายออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาครับ
มัน โลอ่ะ
เป็นตัวหยอดเหรียญแบบล่อนะครับ ยี่ห้อ SG กล่องสีเหลืองครับ ตัวนี้ก็10กว่าปีแล้วครับ15 ปีได้นะครับ
เดี๋ยว
หัวแตกแล้ว
ไอ้นี่ก็คือ
ก็
ที่ล็อกนะครับที่บีบ
ขายปลา
แผ่นนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือกดล็อกแป๊กบล็อกแป๊กเพื่อให้มันคืนเหรียญนั่นเองนะครับ
อ้าวหล่นแล้ว
เวลากดมันจะดัน ให้เหรียญที่ติดขัดหลุดออกมา แต่ปรากฏว่าดันเท่าไหร่ก็ไม่ออกครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่โยกอยู่นี่นะครับ มันจะทำให้มันอ้าออกนะครับแล้วก็เพื่อให้เหรียญที่ติดขัดหล่นออกมา
ออก
แต่ปรากฏว่าไม่ออกครับ ก็ต้องถอด เมื่อกด ลองดูก่อนนะครับ
มันมีค่อยนะ ได้แรงแรงกลัว ตัวนี้ล่ะ
อันนี้ก็คือนี่เห็นไหมครับ มันจะมีหยักไย่ติด นะครับ หยักไย่เขาเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยขาวๆ ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ มันจะเป็นเหมือนโกกาวติดกันเลยครับ อันนี้ก็คือเหล็กชะลอเหรียญครับ ชะลอแม่มันกระโดดนะครับ เพื่อจะได้หยอดแล้วลงได้แม่นยำครับ สังเกตว่าจะใส่ให้ถูกต้องต้องใส่ให้เป็นหัวลักษณะหัวเป็ดอย่างนี้นะครับ มันจะต้องคล่องนะครับ
รอเหลือง
มันยังติดเหมือนกาวเลยนะครับ มันมีหยักไย่ขาวๆครับ เนี่ยครับเวลาเราหยอดเหรียญลงไปมันก็จะชะลอเหรียญอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดมันเกิดเหนียวขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ไปแล้วมันก็จะทำให้มันเหรียญไม่หล่นติดกันได้ครับเหรียญเปียกน้ำ
5 บาทเอง
หรือข้างในมีหยักไย่นะครับ มีขาวๆเหนียวๆนะครับ เกาะติดอยู่เราต้องทำเช็ดทำความสะอาด ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะติดอีกนะครับ สังเกตเหรียญนะครับ จะมีเหรียญ5เหรียญ10นะครับ มันมีเหรียญ5ติดอยู่2อันนะครับ ตรงนี้นะครับ ติดอยู่นี่2อันนะครับ ติดซ้อนอยู่เลยครับเหรียญ5หยอดตัวเหรียญหลอดเหรียญล่อของผมเป็น10 บาทครับ แต่ลูกค้ามาหยอด5 บาทครับ แล้วก็เหรียญมันติดกันอยู่ตรงนี้
มันมี หยักหญ้าอยู่ด้วยมันเลยทำให้ชะลอช้า
เราก็เอาสกุไลปากแบนเล็กๆนะครับแทงออกไปแค่นี้ก็จบแล้วครับ
มันก็เลยติดมีหยักหญ้าอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะ
แทงออกอันเดียวครับ แทงมันเป็น2อันใช่ไหมครับ เราแทง อันเดียวนะครับ แทงอันเดียวให้เคลื่อนออกไปครับ มันเท่านี้ก็จะหลุดออกมาแล้วครับ ง่ายๆครับไอ้ตรงนี้ก็คือที่กั้นเหรียญครับ เมื่อมีไฟมาผ่านนะครับขดลวดก็จะมีเป็นแม่เหล็กครับเป็นสนามแม่เหล็กครับ ที่เหล็ก ทำให้ดึงเหล็กตัวนี้ขึ้นมาได้แป๊กอย่างนี้เลยครับไปทำงานแป๊กนี่เลยครับเหรียญก็จะตกลงมาได้ครับ หลังจากนั้นมันก็จะหลุดออกมานะครับ
มันไม่ออกเลยสองเหรียญ
เสร็จแล้วก็ให้ทำการทดสอบ ยังติดอยู่นะครับ อันนี้ยังติดอยู่ครับต้องแทงให้หลุดออกไปเลยนะครับ เอาเหรียญออกไปสักเหรียญหนึ่ง แทงแล้วไฟฉายส่องดูให้ว่าให้มันหลุดออกจากกันก่อนครับเพราะไอ้สองเหรียญนี้มันมา ขี่กันทำให้มันปิดปากทางออกไปปากทางคืนเหรียญนะครับ ทำให้เหรียญไม่สามารถลงไปคืนลงไปในช่องคืนเหรียญได้ทำให้มันติด หยอดเท่าไหร่ก็ติดไปหมดครับหยอดไปก็อยู่ในนั้นหมดครับเพราะมันกั้นอยู่
ลองมันลงเหรียญคู่เลย
ตัวหยอดนี้เหรียญนี้นะครับใช้มาแล้ว15 ปีนะครับสมัยก่อนนั้นซื้อประมาณตัวละ1,100 บาท1,100 บาทครับสมัยก่อนแพงมากครับสมัยนี้ซื้อได้
ใส่คู่
ราคา 200-300เองครับ
เลย
สมัยก่อนนั้นของแพงมากครับ
นั่ง เอาออกมาแล้ว
ราคาประมาณ 1,100เมื่อ15 ปีที่แล้วครับตัวนี้ ออกมาแล้วนะครับเหรียญออกมาหมดแล้วนะครับ แล้วออกช่องคืนเหรียญแล้วครับ เราใช้ตัวส่องดูอีกที นี่นะครับขาวๆเหนียวๆนะครับให้เอาออกด้วยนะครับเนี่ย มันจะทำให้มัน ติดกับเหรียญนะครับ ทำให้เหรียญไม่สามารถไหลไปได้โดยสะดวกนะครับทำให้เหรียญมันติดกันได้นะครับ
มันเหนียวอ่ะ
มันเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับ พวกหยากไย่อะไรต่างๆนะครับให้เช็ดออกไปด้วยครับ ทดลองก็ใส่กลับทางครับใส่เหรียญลงไปในช่องที่กำลังลงมาเนี่ยแล้วก็ดึงตัวกั้นเหรียญนะครับให้เหรียญมันเข้าไปดูนะครับลองดู ว่ามันโล่งหรือยังครับหยอดลงไปหยอดกลับด้านนะครับ แล้วก็ดึงตัวแผงกั้นเหรียญนะครับ ให้เหรียญมันก็จะหล่นออกไปอีกทางหนึ่ง
ว่าโล่งแล้ว
หยอดกลับทางหยอดที่ตูดมันเลยนะครับ
ยอดแล้ว กรอบเข้าไป
ที่ตูดที่ว่าจะลงไปที่กล่องนะครับ
เรามันต้องทำ60 บาทเป๊ะๆ
ย้อนขึ้นมาก็นี้ก็จะสามารถตรวจเช็คได้ว่ามันคล่องหรือยังครับ ตัวนี้ก็ใส่ในลักษณะเอา อย่างนี้นะครับ ให้เป็นรูปหัวเป็ดอย่างนี้ครับ มันจะมี เป็นตัวชะลอเหรียญนะครับ ตัวนี้จะทำให้เหรียญไม่กระโดดนะเวลาหยอด ซึ่งจะทำให้เหรียญ เซ็นเซอร์จับได้อย่างแม่นยำนะครับ ทำให้เหรียญหยอดได้ลงแบบ 100% ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เหรียญก็จะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ เหรียญมันอาจจะกระโดดได้นะครับเขาเลยทำตัวชะลอเหรียญไว้ดังนั้นเราก็ควรจะใส่กลับเข้าไปครับ เหล็กชะลอเหรียญครับ ใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ SG ใส่ลักษณะนี้ครับ แล้วตรงนี้ครับจะเป็นมี ยืดออกมานะครับเพื่อล็อกไม่ให้มันเด้งขึ้นไปนะครับตรงนี้จากนั้นเราก็ทำการใส่กลับเข้าไปครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหรียญล่อนะครับ10 บาทหมายความว่าหยอดเหรียญ10ก็จะลงครับเหรียญอื่นก็จะไม่ลงเหรียญ5ก็จะไม่ลงครับ ตรงนี้ก็จะมีเดือย2เดือย เดือย2เดือยเนี่ยต้องเข้านะครับต้องสนิท ไม่สนิทก็จะเกิดการหยอดไม่ลงได้นะครับ เพราะเหรียญมันจะแฝงเวลาใส่ ต้องบีบให้เหรียญลงไปอย่างพอดีนะครับเพื่อเซ็นเซอร์จะได้ตรวจจับได้อย่างแม่นยำตรงเหรียญล่อนี่ถ้าเราใส่ล่อเหรียญ10ก็จะลงเหรียญ10ล่อเหรียญ5ก็จะลงเหรียญ5ล่อเหรียญบาทก็จะลงเหรียญบาทครับ น่าจะมีตัวปรับนะครับจะมีวอลลุ่มมี VR สำหรับปรับนะครับปรับให้สามารถรับได้ทุกเหรียญนะครับ เช่นเหรียญ10ก็รับเหรียญ10 บาทได้ทุกรุ่น เหรียญ5 บาทก็รับเหรียญ5 บาทได้ทุกรุ่นนะครับ เหรียญ1 บาทก็รับเหรียญ5 บาทได้ทุกรุ่น แต่เหรียญ1 บาทจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็น10 บาท5 บาทเนี่ยจะแม่นยำแล้วก็สามารถทำให้มันรับได้ทุกรุ่นของเหรียญ10 บาทถ้าหยอด5 บาทก็สามารถรับเหรียญ5 บาทได้ทุกรุ่นเลยครับ มี VR ปรับอยู่1ตัวนะครับเดี๋ยวตอนหน้าจะทำการทดลองปรับให้ดูครับ บีบเข้ามาให้ลงล็อกครับ
เห็นคุณนายป้อมไม่มาวะ ทุกคนดูก่อน
ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับอย่าให้มันขี่นะครับต้องให้มันลงล็อกทั้งหมดครับ ไม่งั้นเหรียญจะหยอดไม่ลงนะครับ เหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่ว่า
อยู่ที่ไหนอะ
ทำเมื่อเราบีบนี้นะครับโยกตัวนี้นะครับตรงนี้จะอ้าออกนะครับตรงนี้จะอ้าออกเพื่อให้เหรียญมันคลายออกมาได้ครับ แต่ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จก็ต้องถอด ไปได้แล้วนะครับ มันสามารถคืนเหรียญออกมาได้แล้วนะครับ ไม่ติดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันผลักไปผลักมานะครับทำให้ตรงนี้มันอ้าเข้าอ้าออกได้ดันออกมาได้นะครับ เนี่ยก็กึกกึกกึกตรงนี้ก็ออกเลยครับ เหรียญก็จะคืนออกมาที่ช่องคือเหรียญได้ครับ นี่ก็คือเหรียญล่อนะครับ อันนี้ล่อเหรียญ10ก็ลงแล้วว่าเหรียญ10ครับสำหรับตอนนี้ก็นี้ก่อนครับสำหรับตอนต่อไปครับสวัสดีครับ